รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉันพัชราวรรณเครือพันธ์สาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงาน เรานำมาเสนอกันทุกวันพุธเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ ในสัปดาห์นี้รายการของเรามีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ DEPA จับมือกับ VISTEC เปิดตัววิสัยเพื่อพัฒนา AI Enabled Solution ในแนวคิด AI for Everyone ไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะคะ DEPA ได้จับมือกับ VISTEC เปิดตัววิสัยอย่างเป็นทางการ พร้อมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์กับวิสัย AI เพื่อเดินหน้าเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม AI ขั้นสูงของประเทศ โดยชูแพลตฟอร์ม AI Enable ในแนวคิด AI for Everyone เตรียมความพร้อมสู่การเป็นประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยี AI ก่อนจะก้าวเข้าสู่ตลาดสากลต่อไปค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ DEPA พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.สรณ นุชอนงค์ CEO บริษัทวิสัย AI จำกัด ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดยมีดร.ไพรินทร์ ชูโชติถาวร นายกสภาสถาบันวิทยาสิริเมธี หรือ VISTEC ดร.ภาสกร ประถมบุตร รองผู้อำนวยการใหญ่ดีป้า และศาสตราจารย์ ดร.จำรัส ลิ้มตระกูล อธิการบดีวิสเทค ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม และงานแถลงข่าวเปิดตัววิสเทคอย่างเป็นทางการ ณ อาคารดีป้าลาดพร้าวค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐพล บอกว่า ปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังขาดเทคโนโลยีขั้นสูงที่เกิดจากการพัฒนาโดยฝีมือคนไทยเอง ซึ่งนี่จะเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ที่ผ่านมานะคะ DEPA ได้ร่วมมือกับ VISTEC จัดตั้งสถาบันวิจัยปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย โดยมีเป้าหมายหลักในการเป็นศูนย์กลางในการให้บริการที่ครบวงจรสำหรับการศึกษา ทดลอง วิจัย แและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI พร้อมทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนากำลังคนดิจิทัล ควบคู่ไปกับการพัฒนาและวิจัยชุดข้อมูล เพื่อรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และธุรกิจนวัตกรรมดิจิทัลค่ะ และด้วยความต้องการใช้เทคโนโลยี AI ในภาคธุรกิจของประเทศเรา ที่มีลักษณะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ส่งผลให้ดีป้าและ VISTEC ได้เปิดตัววิสัย โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะให้เกิดบริการ Digital Solution ด้านการเชื่อมโยง AI ในรูปแบบของแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง ทั้งในภาคธุรกิจและชีวิตประจำวัน ส่งเสริมการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning ที่ล้ำสมัย พร้อมให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาเทคโนโลยี AI ขั้นสูง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจให้กับพันธมิตรทั้งหลาย เตรียมความพร้อมสู่การเป็นประเทศแห่งผู้นำด้านเทคโนโลยี AI ก่อนจะก้าวเข้าสู่ตลาดสากล นี่จึงเป็นที่มาของการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวค่ะ ทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.สรณะกล่าวว่า วิสัย AI หรือวิสัยก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากดีป้า ซึ่งวิสัยเล็งเห็นโอกาสในการประยุกต์ใช้ Megatech Trend โดยตั้งใจจะพัฒนาและนำเสนอ AI Enabled Solutions ที่มีประสิทธิภาพสูง อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ตามแนวคิด AI for Everyone เนื่องจากในทางปฏิบัติแล้วนะคะ Data Centric AI ได้มีการพัฒนาให้ใกล้เคียงซอฟต์แวร์บริการนั้น จะมีส่วนช่วยในการลดการพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ขั้นสูง ให้แก่ผู้ที่ต้องการประยุกต์ใช้ AI ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเอง และสามารถใช้โมเดลที่วิสัยพัฒนาไว้พร้อมใช้งาน จึงลดต้นทุนด้านเวลา ลดต้นทุนด้านบุคลากร ซึ่งจะถือเป็นปัจจัยสำคัญในการลดข้อจำกัดด้านการใช้งาน Entry Barrier และทำให้การเข้าถึง AI เกิดขึ้นในวงกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ นับว่าเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการบริหารงานในยุคปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไปต่อกันด้วยก้าวสู่ปีที่ 54 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่รับเทรนด์ลดคาร์บอน เพิ่มการพึ่งพาทรัพยากรในประเทศ รับมือวิกฤตพลังงาน พร้อมขยายบริการพลังงานครบวงจร ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย ไปชมกันเลยค่ะ
คุณบุญยนิต วงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้กล่าวถึงทิศทางการขับเคลื่อนกฟผ.เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากฟผ.ก้าวสู่ปีที่ 54 เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาว่า ท่ามกลางวิกฤตพลังงาน และทิศทางพลังงานโลกที่มุ่งเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ กฟผ.ได้เร่งเดินหน้าเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เพื่อพึ่งพาตัวเองจากทรัพยากรธรรมชาติภายในประเทศ ลดการนำเข้าเชื้อเพลิงราคาสูง ทำให้ประชาชนมีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ แม้ในช่วงวิกฤตพลังงาน ซึ่งโครงการหลักๆก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำ รวมกับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในเขื่อนของกฟผ.หรือโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และยังส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ กฟผ.ได้ตั้งเป้าเร่งดำเนินโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดให้ครบ 2,725 เมกะวัตต์ ตามแผน PDP 2018 Revision 1 ภายใน 5-10 ปีนี้ โดยภายในปี 2565 อยู่ในระหว่างการดำเนินหน้าโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น กำลังผลิต 24 เมกะวัตต์ กำหนดจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ภายในปี 2566 นอกจากนี้นะคะ ยังมีแผนพัฒนาโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด พร้อมติดตั้งแบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน ในโครงการเขื่อนคู่เฉลิมพระเกียรติ ฉลองพระชนมายุครบ 6 รอบ ในเขื่อนวชิราลงกรณ์ และเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเขื่อนที่มีศักยภาพทั้งด้านปริมาณน้ำ พื้นที่การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ พื้นที่ติดตั้งแบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน และระบบส่งไฟฟ้าร่วมกันที่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มากถึง 1,100 เมกะวัตต์ ช่วยในการบริหารจัดการไฟฟ้า และทำให้ระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกัน กฟผ.เองก็ได้พัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าให้มีความทันสมัย ซึ่งในปี 2565 นี้ได้ตั้งเป้าขยายผล โดยนำระบบพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ไปติดตั้งภายในศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้า ตามเขตปฏิบัติการต่างๆทั่วประเทศรวม 11 แห่งค่ะ ส่วนโครงการติดตั้ง BESS ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และการปรับปรุงสถานีไฟฟ้าแรงสูงดิจิทัลนำร่องจำนวน 2 แห่ง คือสถานีไฟฟ้าแรงสูงกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ และสถานีไฟฟ้าแรงสูงตราด จังหวัดตราดค่ะ ในยุคสมัยที่ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประชาชนมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ กฟผ.ก็ยังเร่งขับเคลื่อนธุรกิจสู่การเป็นผู้ให้บริการด้านพลังงานอย่างครบวงจร เพื่อตอบโจทย์ความต้องการดังกล่าว เช่น ธุรกิจ EGAT EV Business กฟผ.ได้ขยายสถานี Elex by EGAT ทั้งแบบชาร์จเร็วและชาร์จธรรมดาในพื้นที่ต่างๆจำนวน 49 สถานีทั่วประเทศ และภายในปีนี้ตั้งเป้าจะขยายสถานีให้ได้กว่า 120 สถานี นอกจากนี้กฟผ.ยังร่วมกับการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ศึกษาการรวบรวมสถานีชาร์จของแต่ละหน่วยงานให้เป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีธุรกิจจัดหาก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG โดยในช่วงวิกฤตพลังงานสามารถแบ่งเบาภาระของประชาชนได้ประมาณ 500 ล้านบาท พร้อมเดินหน้าร่วมทุนโครงการก่อสร้างคลังจัดเก็บและแปรสภาพก๊าซธรรมชาติเหลวแห่งที่ 2 ที่ตำบลหนองแฟบ จังหวัดระยอง กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เพื่อขยายโครงสร้างพื้นฐานก๊าซธรรมชาติภายในประเทศ สนับสนุนความมั่นคงทางพลังงานของประเทศในระยะยาว และคาดว่าจะสามารถดำเนินการเชิงพาณิชย์ในภายในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ค่ะ และก็ยังมีบริษัท อินโนพาวเวอร์ จำกัด ดำเนินธุรกิจนวัตกรรมพลังงาน และเทคโนโลยีแห่งอนาคต เช่น เทคโนโลยีทำตลาดซื้อขายไฟฟ้า การซื้อขายคาร์บอนเครดิต พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ผ่านโครงการต่างๆ อาทิ โครงการปลูกป่าล้านไร่ โดยผนึกกำลังกับภาคีเครือข่าย ตั้งเป้าปลูกป่า 1 ล้านไร่ ภายในระยะเวลา 10 ปี ระหว่างปี พ.ศ. 2565 ถึง 2574 ทั้งป่าต้นน้ำ ป่าบก และป่าชายเลนค่ะ กฟผ.มีการพัฒนาแพลตฟอร์มบริหารจัดการพลังงานอัจฉริยะสำหรับติดตามและควบคุมการประหยัดพลังงานรายอาคารในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่และกลุ่มอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่มุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ชมคะจะเห็นว่ากฟผ.เขาพร้อมเดินหน้าพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ควบคู่ไปกับการสร้างสมดุลพลังงาน ภายใต้การดำเนินงานตามแนวคิด EGAT for All กฟผ.เป็นของคนไทยทุกคนทำเพื่อทุกคน โดยคำนึงถึงประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ไปต่อกันที่ปตทสผ.ค่ะ ที่ได้เผยผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ปี 2565 ยังคงแข็งแกร่ง พร้อมเดินหน้าแผนงานผลิตก๊าซจากโครงการ G1/61 และ G2/61 อย่างเต็มกำลังหลังเข้าเป็นผู้ดำเนินงาน รวมทั้งมุ่งมั่นเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำ ตั้งเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ และสร้างความสมดุลทางสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
คุณมนตรี ลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.กล่าวว่า ในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมา ปตท.สผ.ได้ประกาศความมุ่งมั่น จะดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการสร้างสมดุลทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการก๊าซเรือนกระจก และภาวะโลกร้อน รวมถึงสนับสนุนเป้าหมายของประเทศเกี่ยวกับการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยปตท.สผ.กำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2593 ซึ่งจะดำเนินงานผ่านแนวคิด EP Net Zero 2050 เพื่อสร้างคุณค่าร่วมแก่ผู้มีส่วนได้เสียและการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ การดำเนินงานตามแนวคิด EP Net Zero 2050 เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกดังกล่าว จะครอบคลุมสโคป 1 การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรง และสโคป 2 การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมจากการใช้พลังงานในธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ซึ่งปตท.สผ.เป็นผู้ดำเนินการ โดยได้กำหนดเป้าหมายเพื่อลดปริมาณความเข้มในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ให้ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ภายในปี 2573 ร้อยละ 50 ภายในปี 2583 เพื่อนำไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้ตามเป้าหมายภายในปี 2593 ค่ะ ในด้านของผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ปตท.สผ.มีรายได้รวม 2,083 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่า 68,890 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 5 จากไตรมาสที่ 4 ปี 2564 ซึ่งมีรายได้อยู่ที่ 1,989 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 66,222 ล้านบาท สาเหตุหลักๆนะคะมาจากราคาขายผลิตภัณฑ์ในไตรมาสนี้ที่ปรับตัวสูงขึ้นจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะที่ปริมาณขายปิโตรเลียมต่อวันเฉลี่ยเพิ่มมาอยู่ที่ 427,368 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน เทียบกับ 420,965 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มปริมาณการผลิตและขายก๊าซขั้นต่ำของโครงการอาทิตย์ อย่างไรก็ตามนะคะ ในไตรมาสที่ 1 นี้ ปตท.สผ.มีรายจ่ายจากรายการที่ไม่ใช่ดำเนินการปกติ โดยมีผลขาดทุนจากการประกันความเสี่ยงราคาน้ำมันจำนวน 240 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากผลประกอบการดังกล่าวส่งผลให้ปตท.สผ.มีกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 1 นี้ 318 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเทียบเท่า 10,519 ล้านบาท ลดลงเล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมาของปีที่แล้ว ซึ่งมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 321 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่า 646 ล้านบาทค่ะ สำหรับต้นทุนต่อหน่วยในไตรมาสที่ 1 นี้นะคะ อยู่ที่ 26.5 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ และมีอัตรากำไรก่อนดอกเบี้ย ภาษี และค่าเสื่อมราคาที่ร้อยละ 78 ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ คุณมนตรียังกล่าวเพิ่มว่าในการดำเนินงานหลักของปตท.สผ.ในปีนี้ จะให้ความสำคัญกับการดำเนินงานในโครงการ G1/61 หลังจากบริษัทได้เข้ามาเป็นผู้ดำเนินการเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา โดยจะเร่งแผนงานในการเพิ่มอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติ ให้ได้ตามเงื่อนไขในสัญญาแบ่งปันผลผลิต เพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานของประชาชนและประเทศ นอกจากนี้นะคะ ปตท.สผ.ยังมองหาโอกาสในการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านทางพลังงาน ซึ่งขณะนี้ได้ร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Green e-Methanol ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด และการดักจับและกักเก็บคาร์บอน ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่นะคะในการช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการดำเนินธุรกิจของปตท.สผ.ที่จะสร้างความสมดุลระหว่างธุรกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำ และการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน คุณผู้ชมคะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ปตท.สผ.ยังได้ร่วมมือกับบริษัท Inpex Corporation และ JGC Holding Corporation ซึ่งเป็นพันธมิตรจากประเทศญี่ปุ่น ศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการดักจับและกักเก็บคาร์บอนในประเทศไทย ซึ่งจะครอบคลุมถึงขั้นตอน เทคโนโลยี และกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของภาคอุตสาหกรรมค่ะ
ท่านผู้ชมคะ นอกจากนี้ปตท.สผ.ยังได้ลงนามความร่วมมือกับ 5 บริษัทนานาชาติชั้นนำด้านพลังงานและโลจิสติกส์เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งโรงงานผลิต Green e-Methanol เชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำที่ได้จากการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะเป็นการใช้เทคโนโลยีที่จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาใช้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ
รายการพลังงานวันนี้นำเสนอข่าวสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงาน ที่ต้องการบอกกล่าวเรื่องราวให้สังคมได้รับรู้ เผยแพร่ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางสถานีช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30
สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ข่าวสารในแวดวงพลังงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ
ไปต่อกันด้วยข่าวดีสำหรับความช่วยเหลือจากภาครัฐในยุคน้ำมันขึ้นราคาแบบนี้นะคะ กระทรวงพลังงานลุยโครงการวินเซฟช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์ถึง 3 เดือน ไม่ให้ขยับค่าน้ำมันกระทบประชาชนค่ะ คุณกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่า กระทรวงพลังงานได้นำเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ ต่อคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.และได้มีมติเห็นชอบโครงการบรรเทาผลกระทบราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ ทั้งนี้นะคะได้มอบหมายให้กรมธุรกิจพลังงานดำเนินโครงการ ซึ่งได้ผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรี และมีมติเห็นชอบ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบอาชีพในภาคขนส่ง โดยให้ส่วนลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ หรือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ ที่ได้จดทะเบียนเป็นผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างกับกรมการขนส่งทางบก จำนวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 16,655 ราย จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าน้ำมันไม่เกิน 250 บาท ต่อคนต่อเดือน รวมทั้งสิ้น 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2565 นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลดภาระของประชาชนจากการปรับขึ้นค่าโดยสารอีกด้วยค่ะ ทางด้านคุณนันทิกาทางสุภานิช อธิบดีกรมธุรกิจว่า กรมธุรกิจพลังงานเองได้เร่งดำเนินมาตรการเพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการวินเซฟในครั้งนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแบนเนอร์สิทธิ์วินเซฟและสถานีน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชันถุงเงิน ได้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 และสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ณ สถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะจะมีความคล้ายกับโครงการคนละครึ่ง ที่จะต้องมีการเติมเงินเข้าไปในบัญชีก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานได้ค่ะ ในขณะนี้นะคะมีสถานีบริการน้ำมันสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 1,000 แห่ง ซึ่งสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง โดยกรอกแบบแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ที่ www.doed.go.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โครงการ โทร 02 794 4308 ถึง 9 ในวันและเวลาราชการค่ะ
ท่านผู้ชมคะข่าวสาร สาระความรู้ และความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานมีอะไรบ้าง ใครต้องการที่จะบอกกล่าวสังคมให้ได้รับรู้เรื่องราวอะไร สามารถติดต่อมาได้นะคะที่รายการพลังงานวันนี้ เราจะนำมาเผยแพร่ในรายการค่ะ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการได้ทาง Facebook Fanpage พลังงานวันนี้และสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามชมรายการนะคะ สวัสดีค่ะ